เกิดเป็นคำถาม แห่งความข้องใจ เกิดมาเพื่อใคร ต้องเดินไปทางใด อีกกี่คำถาม ออกจากหัวใจ สุขทุกข์ของใคร ไม่มีอะไรแน่นอน
ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พวกเราจะต้องหัดทำในอนาคต โดยเฉพาะคนที่เนี่ยรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยนะคะมีอีโก้ตัวตนใหญ่เนี่ยถ้าคุณต้องการไปนิพพาน คุณจะต้องเอาอีโก้ตัวนี้เนี่ยออกให้ได้ โอเค so นะคะ เอาขาเนี่ยวาง นะคะ ฉะนั้นก่อนที่จะนวดสมาธิเนี่ยเราก็จะต้องมีการเนี่ยล้างเท้า นะคะ เราก็จะต้องมีการล้างเท้า ฉะนั้น wherever that I touch you, you're going to perceive everything innocently, okay? And this innocent perception is nirvana, is godhood, okay? So I am nothing นะคะ ฉะนั้นสิ่งที่จะทำเนี่ยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้นวดหรือผู้ถูกนวดนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือว่ารับรู้ทุกอย่าง คุณจะหลับตาก็ได้ คุณจะหลับตาก็ได้ แล้วก็รับรู้ทุกอย่างตามที่มันเกิดขึ้นจริงๆ อย่างเป็นผัสสะบริสุทธิ์ นายเอาผ้ามาด้วยค่ะนาย เอาผ้ามาเช็ดเท้า นะคะ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พวกเราเนี่ยจะสามารถทำได้ที่จะ ช่วยให้ นะคะทรมานกิเลสของตัวเองเพื่อแลกไปกับการไปนิพพาน แลกกับการไปนิพพาน นี่คือสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำถ้าต้องการไปนิพพานนะคะ ซึ่งไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายๆ แต่อย่างที่อาจารย์บอกแล้วนะคะ อย่างที่อาจารย์เนี่ยบอกแล้ว อาจารย์สุภวรรณจะไม่ทำในสิ่งที่ตัว จะไม่สอนในสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้ ไม่สอน สอนไม่เป็น